ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าสำรองไฟล์ข้อมูลอัตโนมัตินะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เราอยากจะตั้งค่าให้มีการ backup ไฟล์นะคะ backup ข้อมูล backup เอกสารนะคะ เพื่อใช้ในการที่หากไฟล์ต้นฉบับนะคะ หากไฟล์ต้นฉบับมีความเสียหายหรือมีการสูญหายนะคะ เราตั้งค่าให้ระบบหรือว่าโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ นะคะทำการตั้งค่าให้มีการเซฟไฟล์ สอง ไฟล์ คือไฟล์ต้นฉบับและไฟล์ backup นะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างในการสร้างไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะคะ โดยอันดับแรกให้เราสร้างโฟลเดอร์นะคะ สร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์หน้าเดสก์ท็อปนะคะ เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อจะเก็บเอกสารที่เราจะทำการเซฟให้มีการ backup ไฟล์ทั้งสองไฟล์ขึ้นมานะคะ ในที่นี้โฟลเดอร์ชื่อไฟล์นะคะ โฟลเดอร์ชื่อไฟล์ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่าไฟล์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเปิดโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ ขึ้นมานะคะ เปิดโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ ขึ้นมา ได้โปรแกรมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ พิมพ์ข้อความลงไป ในที่นี้จะพิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้นะคะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อย จากนั้นอันดับแรกในการตั้งค่าสำรองไฟล์ข้อมูลอัตโนมัติทำยังไงนะคะ อันดับแรกให้เราไปที่แท็บไฟล์นะคะ ไปที่แท็บไฟล์ จากนั้นลงมานะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่า Option นะคะ หา Option จากนั้นให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือก Advanced ตรงแท็บด้านซ้ายมือนะคะ เลือก Advanced คลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาหาหัวข้อว่า Save นะคะ หาหัวข้อว่า Save อ่ะ จะได้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เรามาสนใจตรงปุ่มของ Always Create Backup Copy นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นการตั้งค่าให้เมื่อมีการเซฟไฟล์นะคะ เมื่อมีการเซฟไฟล์ให้ทำการเซฟไฟล์ Backup เพิ่มขึ้นมาหนึ่งไฟล์ เพื่อใช้ในกรณีที่ไฟล์ต้นฉบับสูญหายหรือเกิดการเสียหายนะคะ เราได้ Always Create Backup Copy เสร็จเรียบร้อยให้เราติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะคะ ติ๊กถูกหนึ่งครั้ง จากนั้นกดโอเค นะคะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ให้เรากด Save As หนึ่งครั้งนะคะ Save As หนึ่งครั้ง ให้เซฟไปยังหน้า Desktop ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไฟล์ไว้ นะคะ สร้างโฟลเดอร์ไฟล์ไว้ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ เราจะนำไฟล์นะคะ ไฟล์นี้เราจะตั้งชื่อว่าข้อความนะคะ จากนั้นกด Save ได้เลย อ่ากด Save ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราลองย่อเอกสารนี้ลงมาดูนะคะ ไปที่โฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์ไฟล์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ จะได้มาหนึ่งไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ยังไม่เกิดไฟล์ backup นะคะ ไฟล์ backup จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะคะ ให้เราทำการเปิดไฟล์ข้อความที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เราทำการแก้ไขหรือพิมพ์ข้อความให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพิ่มเติมไปก็ได้นะคะ อ่า เราพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมลงไป นะคะ จากนั้นเรากดปุ่ม Save หนึ่งครั้งนะคะ กดปุ่ม Save หนึ่งครั้ง ทีนี้เราย่อหน้าต่าง Microsoft Word สองพันสิบ ลงมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วไปที่โฟลเดอร์ไฟล์นะคะ จะปรากฏนะคะ จะปรากฏไฟล์ Backup นะคะ ปรากฏไฟล์ Backup ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่ไฟล์เสียหายหรือสูญหายนะคะ เราก็จะสามารถยังมีไฟล์ที่เรา backup ไว้เหมือนเดิม และแก้ไขข้อความต่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการสำรองไฟล์ข้อมูลอัตโนมัติของโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ